ธรรมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธรรมวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องความเป็นความตาย เป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก ปัญหาว่าก่อนจะตาย เราได้เตรียมพร้อมตัวของเราหรือยัง เราได้ทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรมดีแล้วหรือยัง ถ้าเราทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรมดีแล้วนี่ จะตายยังไงก็ตายได้ไม่มีปัญหาเลย
วิธีการรักษาการเจ็บไข้ได้ป่วยที่ดีที่สุด คือรักษาด้วยตัวเอง อย่างโรคปวดหลังนี่ก็เหมือน รักษาด้วยตัวเอง รักษาโดยการงดเว้นในบางอย่างที่มันทำให้กำเริบ ยกของ หนักก้มๆเงยๆนี่เราก็ งดเว้นที่เราไม่ทำ ในสิ่งที่มันทำให้มันกำเริบ อาหาร ที่มันไม่ถูกกับธาตุขันธ์ของเรา ที่มันกำเริบ เราก็งดเว้น เราชอบของแสลง ไม่ใช่อะไร อะไรที่มันแสลงนี่เอา อันไหนที่ไม่แสลงนี่ไม่เอา เราก็ต้องดูตัวเราว่ามันเป็นอะไร มันเจ็บท้องปวดหัว เป็นโรคกระเพาะหรือเป็นโรคลำไส้ นี่โรคลำไส้รั่วโรคลำไส้แปรปรวน ผมมาพูดเรื่องยาไอ้นี่ แกงส้ม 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 ดอกบักกลุมแกงส้มลูกบักกลุมแกงส้มอะไรต่ออะไร พวกนี้ มันจะเป็นยา เพิ่ม แบคทีเรียตัวที่มันดีในลำไส้ พวกแกงส้ม แกงส้มใส่ปลาย่างแกงส้มใส่ปลาอะไร ตำปลาย่างใส่ให้มันป่นปั่นปลาย่างใส่ให้มันป่น แล้วตัวเนื้อปลาย่างนั่น มันจะมีตัวยาตัวหนึ่งในป่า ที่ไปยาลำไส้ที่มันแปรปรวน ลำไส้แปรปรวนหมายถึง แบคทีเรียตัวที่มันไม่ดี มันกำเริบ เพราะมันไม่มียา แต่วันนี้พอเราได้ยาตัวที่มันไปทำให้แบคทีเรียที่มันดีกำเริบ มีมีแรงขึ้น มันก็สู้กันกับตัวโรคได้ อาการปั่นป่วนของลำไส้ก็หายไป เพราะว่า โบราณแกงส้ม แกงส้มดอกบักลุมแกงส้มลูกบักลุมแกงส้มอะไร แกงส้มบอนแกงส้มบุกแกงส้มอะไรต่ออะไรสารพัดแกงส้ม มะขาม มันจะมี ยาตัวหนึ่งในมะขาม คนโบราณเขากิน เราเรานึกว่ามันเป็น ธรรมดา แต่วันนี้ที่มหาวิทยาลัยไอ้ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเขาเข้าไปทดสอบ แกงส้มแกงส้มทำอะไรต่ออะไรที่อาการอ่อนป่วน ลำไส้ปั่นป่วนลำไส้กำเริบ เกิดจากลำไส้รั่ว เกิดจากอาหารเป็นพิษอะไรต่ออะไรพวกนี้ เม็ดลิ้นจี่ เอาเม็ดลิ้นจี่เก้าเม็ดมาโขก โขกให้มันแตกแล้วก็เอาผ้าขาวบางห่อ แล้วก็เอาน้ำซาวข้าว น้ำที่สอง น้ำแรกเททิ้งไปน้ำที่สองแล้วก็มาต้ม ต้มสามถ้วยให้เหลือถ้วยหนึ่ง แล้วก็มาใส่ตู้เย็นไว้จิบ กินแทนน้ำตลอดวันตอนนี้ค่าเลือดก็ดี เดิน ธรรมดาเดินขึ้นบันไดนี่ ได้สองลูก พอก้าวที่สองนี่ต้องหยุดหรือก้าวที่สามต้องหยุด เดินขึ้นบันไดบ้าน ตอนหลังมานี่เดินรวดเดียวขึ้นได้ ก็อย่างเราปวดหัวนี่ มันก็พยายามคิดหายาหาอะไรตอนนี้ ที่แรกเรายังคิดว่าจะไปเข้าอุโมงค์อีกหรือมั้ง จะไปดูว่าเส้นเลือดมันเป็นอะไรหรือเปล่ามันเป็นอะไร มันคิดไปคิดมาเอ๊ะมัน ไอ้มันปวดเนื่องจาก เส้นเลือดมัน อากาศมันเย็น แล้วเส้นเลือดมันหดตัวเวลาเลือดผ่านไปมันก็ต้องบีบเหมือนกับท่อน้ำท่อน้ำเล็ก มันก็ต้องฉีดน้ำแรง เราลองเอาอันนี้มาใส่ดู พอเอาน้ำร้อนมาประคบดู สองวัน รู้สึกเลยหาย ไอ้หายอาการปวดหัวแล้วก็เลือดกำเดาก็ไม่มี ธรรมดาจะมีเลือดกำเดาออกเวลาปวดหัวมันเป็นมาไม่รู้กี่ปีแล้ว ไอ้ที่ปวดหัว แต่ถ้าเรารักษาด้วยตัวของเราเอง เราจะต้องพยายามรักษาด้วยตัวเราเองก่อน โรคหลัง นี่เราก็ใช้ศอก เป็นตัวนั่งใช้มือค้ำ นี่ที่เราเอามือค้ำเนี่ยเพราะว่ามันเป็นโรคหลัง ผู้เชี่ยวชาญของโรคกระดูก เขาบอกว่าวิธีการผ่าตัดวิธีการรักษาวิธีการทำอะไรต่ออะไรพวกนี้เป็นวิธีการที่มัน ได้ผล ห้าสิบห้าสิบ อาจจะไม่ได้ผลก็ได้อาจจะได้ผลก็ได้ แล้วแต่คน เราบอกว่าผมก็เป็นแต่ผมวิธีการผมต้องช่วยตัวเองคือผู้เชี่ยวชาญเขาบอกอย่างนี้ว่ารักษาด้วยตัวเองดีที่สุด การที่จะไปผ่าตัดผ่าเติดมันไม่ได้มันผลเสียมากกว่า ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกอย่างนั้นเขาบอกกับเรา แต่มันมีผู้เชี่ยวชาญหลายประเภทมันก็ธรรมดา เราจะไปถูกประเภทไหน เราก็เอามาดูก่อนว่ามันใช่ไหมถ้าเรารักษาด้วยตัวเราเองอย่างนี้ เวลานั่งรถก็เหมือนกันที่เราไม่หลับเพราะว่าเรา เราเราจะไม่หลับ ถ้าหลับแล้วมันก็ต้องบิดตัวไปอีกข้างหนึ่ง นั่งมันก็ผิดท่า เวลาขึ้นรถแล้วล้อรถยังไม่หมุนหลับแล้ว มันไม่ใช่นะ ดังนั้นการเจ็บไข้ได้ป่วยเราต้องรักษาด้วยตัวของเราเอง ในบางอย่าง ใช่การหาหยุกหายาก็ถูกไม่ใช่เราไม่ว่าหาหยุกหายา มันจะต้อง ยาชนิดไหนมันแก้กับโรคอะไร ในโรคบางอย่างเราก็ต้องหายา ทางวิชาการเขาว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รักษาด้วยตัวเองได้การเจ็บไข้ได้ป่วย มีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องไป หาหมอ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่กับหมอก็ตาย ใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ตายอย่างเดียว จะอยู่กับหมอก็ตาย ถ้าหมอรักษาหายมันก็ไม่มีที่อยู่แล้วประเทศนี้โลกนี้ เพราะหมอมันรักษาหาย แต่มันก็ต้องมีตาย ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงวัน เมื่อวานนี้ มีตายไปแล้วเท่าไหร่ เกือบสามสี่ร้อยคนแล้ว หรือห้าร้อยกว่าคน มันหลายโรคด้วยกัน โรคที่ตาย นั่นที่สุดก็คือโรคอุบัติเหตุ โรคอุบัติเหตุนี่รู้สึกว่าจะมาเป็นอันดับสองหรืออันดับหนึ่ง เราอย่าเอามาเป็นอารมณ์ของใจในการปฏิบัติ เรื่องร่างกาย เพราะขันธ์ รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นสมบัติของร่างกายเรา เป็นสมบัติของขันธ์ห้า แต่เราจะใช้งานขันธ์ห้าตามสมควร เราจะพามันไปมันจะนำพาเราข้ามวัฏฏะ ได้ทันหรือไม่ทัน มันขึ้นอยู่กับตัวของเราว่าเราจะเตรียมการ เราจะทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่เมื่อไหร่ อันนั้นคือเราเตรียมการมา ร่างกายมาพร้อมไหม จิตใจเราพร้อมไหม ศรัทธาความเพียรเราพร้อมไหม สติปัญญาเราพร้อมไหม ถ้าเรามีสติปัญญาพอที่จะนำพาตัวเองให้ข้ามวัฏฏะได้ เราเอาอะไรมาเป็นเครื่องพิสูจน์เอาอะไรมาเป็นเครื่องวัด มีเครื่องวัด มีเครื่องพิสูจน์ มีประหลอด ประหลอดเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิของโลก มันร้อนมันหนาว เอ๊ะประเทศไหน มันขึ้นไปห้าสิบกว่าองศาห้าสิบห้าองศา มีคนตาย อุณหภูมิแปรปรวน แล้วถ้าถึงเวลาอย่างนั้นมานะเราจะทำใจได้ไหม ถ้าเราไม่เตรียมการในตัวของเราไว้ก่อน นี่นี่คือตัวปัญหาอยู่ตรงนี้ เรื่องความเป็นความตายถือเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก แต่ก่อนจะตาย ปัญหาว่าก่อนจะตาย เราได้เตรียมพร้อมตัวของเราหรือยัง เราได้ทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรมเราดีหรือยัง ถ้าเราทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรมดีแล้วจะตายยังไงก็ตายได้ไม่มีปัญหาเลย เรื่องความเป็นความตายเฉพาะตัวของเราเนี่ย ไม่มีปัญหา เรื่องของใครเขาเป็นหน้าที่ของใครของมัน ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้ามีประกาศก้องอยู่แล้ว เราจะเอาหรือไม่เอาคนจะเอาก็เอาคนไม่เอาก็เรื่องของเขา เรามีหน้าที่ ชักนำให้มีศรัทธา ชักนำให้การปฏิบัติ แต่แล้วเขาปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติ ก็วัดปฏิบัติมันก็มีอยู่แล้วตามประเพณีของ คณะสงฆ์ ในภาคปฏิบัติตั้งแต่ประเพณีหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น มานั้นตลอดมานั้นก็มีเป็นประเพณีของมันอยู่แล้ว เราจะเอาหรือไม่เอา ถ้าเราไม่เอา โบราณเขาบอกว่ายังไง โคไม่กินหญ้า เราจะกดคอมันลงกดหัวมันลงก็คอมันหักตายเปล่าๆมันไม่เอามันไม่กิน คนที่มันจะไม่เอานี่ เราจะพูดยังไงก็พูดไป พอมันปิดตัวเองหมดแล้ว มันปิดตัวเองด้วยทิฏฐิมานะด้วยอาสวะด้วยกิเลส ด้วยความไม่พอใจ ในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า ไม่พอใจในการทำข้อวัดปฏิบัติไม่พอใจในการทำหน้าที่การงานต่างๆแนวทางการปฏิบัติต่างๆไม่พอใจ ในเมื่อคนไม่พอใจเราจะบอกยังไงก็บอกได้แค่บอก เปล่าประโยชน์ เรียกว่า เปล่าประโยชน์กับคนเช่นนั้น แม้แต่ตกนรกลงไปแล้วนี่พระโมคคัลลานะลงไปวิทน้ำนรกจนแห้ง เอาเลนในนรกขึ้นมาจนหมด เอาวิญญาณของ แม่ขึ้นมา แม่กันดิ้นหลุดมือพระโมคคัลลานะลงไปคนมันไม่พอใจ แม่ยินดีในการตกอยู่แบบนี้แม่ยินดีในพอใจอย่างนี้ ไม่ต้องมากังวลกับแม่ไปหาที่อื่นเถอะไปโปรดชาวบ้านชาวเมืองเขาที่มีประโยชน์ กว่าที่จะมากังวลกับแม่ พระโมคคัลลานะ จนปัญญา ที่จะโปรดแม่ เหมือนกับพระสารีบุตรนะ พระสารีบุตรนี่ มีน้องสาวสามคน มีน้องชายอีกสามคน พระสารีบุตรนี่เป็นคนโตเป็นคนที่เจ็ด น้องสาวสามน้องชายสาม พอเจ้าของได้เป็น พระสาวกแล้ว เมื่อมีโอกาสจะมาเยี่ยม บ้าน มาโปรดมารดา มาโปรดเอาน้องสาวน้องชาย ก็เอาไปทีละคนสองคน ก็ได้น้องชายไปสองคนได้น้องสาวไป คนหนึ่ง พอเห็นหน้ามาเที่ยวหลังมา แล้วมึงจะมาเอาใคร ไม่ให้เหลือ ไว้เฝ้าบ้านกับแม่เลยสักคนเหรอ ผมสารีบุตรก็เฉยไม่พูดอะไร พอวันหลังมาก็ พูดคุยกับน้องสาวน้องชายเอาไปหมด น้องชายคนหนึ่งก็เป็นคนที่อุปถากพระเจ้า พรรษาพระเจ้ายี่สิบเอ็ด เณรจุนทะนี่ยังเป็นเณร จุนทะนี่ยังเป็นเณร ไปอุปถากพระเจ้า ไปบิณฑบาตไปรับใช้พระเจ้า เป็นคนถือบาตรให้พระเจ้าเป็นคนอะไรต่ออะไร สุดท้ายมาคือสมัยนั้นยังไม่มีพระ อุปถากประจำ วันหนึ่งบิณฑบาตพอมาถึงทางสองแพร่ง ไปเส้นซ้ายกับเส้นขวา พระเจ้าจะไปเส้นซ้าย แต่เณรจุนทะนี่อยากจะไปรับบาตรบ้านทางขวา อาหารถูกปาก แล้วก็พอถึงทางสองแพร่งแล้วก็ ทูลพระเจ้าว่าหม่อมฉันประสงค์จะไปบิณฑบาตทางด้านนี้ พระเจ้าบอกว่าเราตถาคตมีประสงค์จะไปบิณฑบาตทางนี้ ถ้าพระผู้มีพระภาคไม่เสด็จไปกับหม่อมฉันหม่อมฉันวางบาตรตรงนี้แหละ หม่อมฉันจะไปทางนี้เณรจุนทะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันเณรสมัยก่อน พอสุดท้ายมาก็ เณรจุนทะก็เอาบาตรไปเคนพระเจ้าเสร็จแล้วก็ไปบิณฑบาตทางนี้ พอข่าวนี้มาถึงพระสารีบุตรท่านนะโอ้โหเดือดร้อนหนัก กลายเป็นน้องชายตัวเองทำพิษ ก็เลยต้องประชุมสงฆ์ ประชุมสงฆ์หาภิกษุอุปถากประจำ พระสาวกองค์นั้นก็อยากจะ อยากอุปถากองค์นี้ก็อยากอุปถากผู้เจ้าไม่ให้ มาภายหลังเหลือพระอานนท์องค์เดียว พระอานนท์ก็เลยบอกว่า หม่อมฉันก็ประสงค์อยากจะอุปถากผู้เจ้าแต่ คณะสงฆ์เห็นควรว่ายังไง คณะสงฆ์จึงได้ตกลงเห็นควรว่าให้พระอานนท์ เป็นผู้รับอุปถากผู้เจ้า ในเมื่อคณะสงฆ์แต่งตั้งให้เป็นหน้าที่ของพระอานนท์ ไม่ได้สมัครใจอยากจะทำด้วยตัวของตัวเอง แต่ถูกถูกคณะสงฆ์บังคับให้ทำ หม่อมฉันก็ยินดีที่จะทำแต่ขอพรผู้เจ้าอะไร สิบข้อ พระอานนท์ ไม่ให้ประทานจีวรที่ปานีต ไม่ให้ประทานอาหารที่ปานีตไม่ให้ประทาน กุฏิที่ปานีต ไม่ให้ประทานยารักษาโรคที่ปานีตให้ ปัจจัยสี่ แต่เวลา พระอานนท์ขอพระเจ้าว่าเมื่อไปแสดงธรรมที่ไหนก็ตาม ให้มาเล่าเรื่องการแสดงธรรมนั้นให้ฟัง เพื่อจะได้จดจำ ฉะนั้นถึงว่า คนมีศรัทธา ที่ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติให้ถึงที่สุดของทุกข์ ก็มี แต่ไอ้คนที่ไม่มีศรัทธานี่ ที่มันทำให้ เป็นปัญหาเป็นเรื่องลำบาก มีศรัทธาแต่ ไม่ทำให้มันแจ้ง ไม่ทำให้มันเร่งทำให้ตัวเองมันแจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ ถึงแม้เรามีศรัทธาแล้วแต่เราไม่ทำ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของพระศาสนา พระศาสนานั้นจะต้อง เร่งขนขวายเร่งทำ เพราะแต่ละคนมีเวลาที่จำกัด เวลาอะไรเวลาที่จำกัดก็คือลมหายใจเข้าออกเป็นเวลาที่จำกัดกับทุกคน ถ้าลมเข้าไม่ออกก็หมดโอกาสถ้าลมออกไม่เข้าก็หมดโอกาส โลคาพยาธิยังไม่เกิดขึ้นนะ แต่ลมเข้าลมออก มีอยู่ประจำถ้าไม่เข้าไม่ออกก็หมดโอกาสแล้ว
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง